เครื่องบินลำนี้กำลังลงจอดในบ้านสมบัติครับในบ้านมีห้องอยู่6ห้องใครที่สามารถไปถึงห้องสุดท้ายได้เขาคนนั้นจะมีสิทธิ์รับเงิน 100,000 บาทแต่ช่วงนี้ผมเหนื่อยครับทุกคนร่างกายแบบไม่ค่อยมีแรงทำงานเยอะนอนน้อยไม่มีสมาธิโฟกัสอะไรก็ไม่ค่อยได้ แต่ไม่เป็นไรครับผมมีตัวช่วยสกอตร้อยซุปไก่สกัด 100% ย่อยง่ายดูดซึมได้ทันทีมีไทโรซีนบำรุงสมองบำรุงร่างกายมีสมาธิไม่หลุดโฟกัส พร้อม boost energy ทุกสถานการณ์ที่สำคัญครับอร่อยดื่มง่ายไม่คาวนี่ครับสกอตร้อยซุปไก่สกัด 100% ถ้าเกิดช่วงนี้นะครับใครรู้สึกเหนื่อยนอนไม่หลับไม่มีสมาธิหลุดโฟกัสสามารถไปหาซื้อได้มากินแบบผมนะครับตอนนี้ผู้โดยสารทุกท่านพร้อมที่จะลงจอดในบ้านสมบัติยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราจะลงกันอีก 3 2 1และนี่คือห้องแรกในบ้านสมบัติครับห้องนี้มีชื่อว่าห้องจับผิดภาพเป็นการจับผิดภาพในชีวิตจริงไม่ใช่เกมในจอคอมในห้องนี้มีของมากมายครับทุกคนจะมี30วินาทีในการดูว่าของต่างๆเนี่ยวางตรงไหนมั่งและหลังจากนั้นพี่จะมาหยิบออกไปแล้วก็เดาให้ถูกว่าพี่หยิบของที่ไหนไปแต่ก่อนที่จะเริ่มให้ทุกคนจำกันครับผมมีตัวช่วยให้ทุกคนครับนี่เลยครับสกอตร้อยซุปไก่สกัด 100% เอาไปเลยคนละหนึ่งครับเอาไปเลยครับ อ้อสำหรับออนนะครับบิ๊กเบิ้มครับ บำรุงเยอะๆกินให้หมดขวดจะได้บำรุงสมองจะได้มีสมาธิไม่หลุดโฟกัส
บำรุงเยอะ
ด้วย
ชนครับผม
โจน
ๆไปลุย
หมดขวดเลยครับ ครับ
กินง่ายกินง่ายกว่าแต่ก่อนเยอะ
วางเลยครับมาวางได้เลยครับทุกคนพร้อมที่จะจำไหมนะครับ
อร่อยมาก
พร้อมแล้วครับ
โอเคถ้าพร้อมแล้ว3 2 1ขอให้โชคดีครับจับเวลาเลยครับ
คนละข้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอออฟมานี่
เดี๋ยวเราตรงไหนก่อน
พี่เอาเตียงอ่ะพี่เอาเตียง
พี่เดี๋ยวเตะออฟเอาตรงนี้โอเคผมเอาแค่โซนนี้นะ นี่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 นั่งด้วย
โอเคจำไม่ได้
เมื่อกี้ผมรับอะไรไปบ้างวะ ไม้ปิงปอง เสือ นกหวีด อะไรสักอย่าง
ทำไมนับเท่าไหร่ก็ไม่เท่าเดิมวะ เสียงตีแปลก
แปลกๆอ่ะเสียงอ่ะ
หยิบชิ้นไหนดีนะของเยอะเหลือเกินบนเนี้ยผมจะไม่หยิบเพราะว่าน่าจะโฟกัสแหละผมจะหยิบอันที่แบบอันนี้ดีกว่ามันอยู่ติดนี่ทุกคนมันอยู่ติดไม้ขนไก่แล้วหลุดโฟกัสอะไรเงี้ยคนไม่ถ้ามองผ่านๆไม่เห็นนะ มองผ่านๆอะไรเงี้ยโอเคเราจะเอาไม้ป้องออกครับทุกคน เด็กเนียนไป โอเคแต่โอเคเข้าได้เลยครับเชิญครับเชิญ
เสียงออดสยองมาก
ตรงนี้เลยครับ เชิญตรงนี้เลยครับอันนั้นเลยครับและตอนนี้นะครับพี่ทำการหยิบของชิ้นหนึ่งออกจากห้องนี้เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
หาเจอว่ามันคืออะไรมีเวลาให้คุยกัน1 นาทีครับ
ได้ครับ
เชิญได้เลยครับ
ทุกคนกลับที่โซนตัวเองแล้วก็ดูว่า
โซนเนี้ยไม่มีแล้ว
วงเตียงนี้ครบ
ใช่ครบ
6 7 8 9เอ้ยของพี่ก็ครบนะ
เฮ้ย
อะไรหายไป
หายแล้ว
อะไรหายไป
ไม่รู้อ่ะดิประเด็น
อันนี้ไม่ครบแต่ไม่รู้อะไรหายไปหรอ
ใช่
แต่หายไปหนึ่งอย่าง
หายไปหนึ่งอย่างว่ะ เดี๋ยวขอเรียกพลังสกอตก่อนมันยังไม่ลงท้อง
อันนี้เปล่าฝุ่นหรือยุงหายไปหรือเปล่า
ยุงที่นับไว้อะยุงที่ตบไว้อะ
ไอยุงที่ตกตายอะ
แต่30 วินาทีผ่านไปครับ
คืออะไรอ่ะคืออะไร
ไม่เหรอ
ปวดหัว
ไม่มียังไม่มี
ยังอยู่ไหมยังอยู่
ไม่อยู่ก็ทำไมไม่อยู่อ๋อไม่อยู่นี่
นี่ไงไม่ยังอยู่นี่
แล้วอะไรหายไปอ่ะอ๋อ
แล้วไม่ใช่ของผมหายปะวะพี่
15 วินาทีครับ15 วินาทีครับ
มันอาจจะเป็นของชิ้นเล็กมึงคิดดีๆของชิ้นเล็ก
ใช่ ชิ้นเล็กหรือเปล่า
ชิ้นเล็ก ตู้เย็นปะวะ
อ๋อตู้เย็นอันเล็กปะ
ตู้เย็นอันใหญ่ไม่มีนะมันจะอยู่โซนเนี้ยไอเนี้ยไม่โซนเนี้ยโซนเนี้ย
10 9
ไม้ปิงปองปะ
ไอ้โซนเนี้ยมันมีไม้ปิงปองอยู่
7 6
สรุปมันคืออะไร
ไม้ปิงปองไม้ปิงปอง
4 3
ไม้ปิงปอง
2 1 แอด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 หยุดคิดแล้วครับทำไมถึงคิดว่าเป็นโซนออฟครับ
ใช่ปะ ใช่ไม้ปิงปองปะ ว่า
เพราะ
เพราะว่าทุกคนครบ
โซนหนูอะไม่มีแล้ว
อ๋อคือเราแบ่งกัน
จำได้หมด
ใช่แบ่ง
แล้วก็นับ
นับของพี่
กันนับว่ามีกี่มีเท่าไหร่
ถ้าเกิดของใครหายไป
ของในออนโซนไหน
พอโซนนี้ค่ะบนเตียงนับได้14ชิ้นทุกอย่างยังอยู่ครบ
นับได้กี่ชิ้นครับ อ๋อโอเคโอเคแล้วฟ้าครับ
โซนนู้นค่ะรวมถึงตรงนี้ด้วย
อ้าวไม่อ๋อโอเค
เผื่อไว้เผื่อไว้เฉยๆ เผื่อไว้เฉย
แล้วเบฟอะครับ
เว็บโซนไหน
9ชิ้นนะแล้วก็มีแบบแวะแอบไปดูของออฟนิดนึง
แวะตรงนี้
อ๋อคือออฟอยู่ติดโซนเบฟ
ใช่ใช่ผมอยู่โซนนี้
นับได้หมดกี่ชิ้นครับ
15ชิ้น
แต่ว่าของอยู่
แต่หายไปหนึ่ง
เหลือ14ชิ้น
และคิดว่าชิ้นนั้นคือ
ไม้ปิงปอง
คำตอบสุดท้ายนะครับ
ไม้ปิงปองครับเป็นคำตอบที่
โอเคและไม้ ปิงปองเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับยินดีด้วยครับ โอเคเนื่องจากว่าทุกคนเก่งมาก
ครับผม
เดี๋ยวหลังจากนี้ทุกคนจะไม่ได้เล่นด้วยกันแล้ว
อ้าว
จะไม่ใช่การแข่งขันแบบทีมแล้วจะเป็นการแข่งขันเดี่ยวฆ่าฟันกันเองหลังจากนี้ทุกคน
ใจเย็นดิเราอยู่ด้วยกันก่อนอยู่ด้วยกันก่อน
โอ้พี่อย่างนั้นเลย อย่างนั้นเลย
เมื่อกี้เพิ่งลากันหลังจากนี้นะครับทั้ง4คนจะต้องแยกกันเข้าห้องคนละ1ห้อง เลือกกันเองมี4ห้องเลือกกันเองว่าจะเข้าห้องไหนขอให้โชคดีครับ เอ้ย และนี่คือห้องที่ออนเลือกนะครับห้องแห่งการทำนายอนาคตห้องนี้ไม่มีอะไรมากเลยออนแค่ดูคลิปนี้และทำตามที่คลิปบอกขอให้โชคดีครับหวังว่าจะเจอกันในห้องสุดท้ายนะ
นี่คืออะไรกินสกอต แล้วไงต่อ ดื่มหมด พี่เป็ดจะทำอะไรต่อ tie-in ดื่มอีกขวด ยืนขึ้น จูบ ถูกทุกข้อ เดี๋ยวมันจะทำทุกอย่างเลยวะ tie-in เหรอ tie-in ไม่ ดื่มอีกขวด อร่อยอ่ะ ยืนขึ้น ยืนขึ้นแล้วออกไป จูบ จูบ จูบขวดนะ จะจูบทำไมวะ เดี๋ยวถูกทุกข้อมันจะทำทุกอย่างเลยเหรอ tie-in แล้วกัน tie-in ค่ะ
ตอบว่าอะไรครับ
tie-in ค่ะ
และออนนะครับเรื่องคำตอบ tie-in ทำไมคิดว่า tie-in ครับ
ก็อาจจะแบบนี่เลยสก๊อตร้อยซุปไก่สกัด 100% อร่อยมากครับทุกคน
โอเคเชิญดูคำตอบครับ อ้าวทำไมอ่ะรักลูกค้ามันดีเลยรักการจูบคือการแสดงความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เราเคยหอมแก้มพ่อแม่ไหมนี่ก็คือจุ๊บเหมือนจุ๊บพ่อแม่เรา จะ tie-in ทำไมของนี้ไม่ต้อง tie-in ไม่ต้องมีสคริปต์ออกมาจากใจ take เดียว
อันนี้คือความรัก
ถูกต้องจะ tie-in ทำไมคือของมันดีอยู่แล้วมันทำให้แบบเราจำจดจำหัดกินบ้างสมองหรือไม่พอเอาเพิ่มได้นะ
ขอลังขอลัง
อ่ะแล้วก็เป็นที่น่าเสียดาย
กูแพ้แล้วเหรอ
ออกเลยพอดีว่ามีงบแค่ห้องแค่นี้
100,000 บาท
ใช่ไม่มีสิทธิ์รู้รับแล้ว
ทายผิดแล้วจบเลย
จบเลยกลับบ้านเลย8 ปี
มึงทวนความจำเหรอ
8 ปีแล้วเมื่อวานเพิ่งแพ้ของกูเราเป็นเพื่อนกันมา8 ปีนะแต่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรทุกคน
อ่ะเดี๋ยวกูทายมึงบ้างเนี่ยเดี๋ยวกูหาอะไรทายมึงบ้างเดี๋ยวถ้าตอบไม่ถูกนะ
อ่ะให้โอกาสอีกรอบนึงดูนี่นะ ต่อยกูทำอะไร
เอานิ้วลง
ไม่ใช่กูชูเฉย
เนี่ยเอานิ้วลงเห็นปะ
ยัง
ใช่
กระดิกอยู่ กระดิกอยู่
<laughs> มึงมันไม่ยอมมึงมันไม่ยอมไง
กระดิกอยู่อ่ะให้รอบให้รอบให้รอบดูนี่ ปึ๊บ เกิดอะไรขึ้น
กินสก๊อต
ไม่ใช่
สมองมันจะได้ดีขึ้นกว่านี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
จะทำอะไร
กูหุบเลย หายับกันไกลพังนี่ไงไม่รู้เรื่อง
แสนนึงก็ไม่ได้กูต้องมานั่งฟังอะไรเนี่ย
อ่ะ เอามึงลองกูรู้
ไอ้ลองมาว่ากูจะทำอะไรต่อไป
อ่ะ กูรู้อ่ะเอางี้มึงกำ อย่างนี้กูรู้ว่าต่อยมึงทำอะไรถ้าทายถูกไม่เอาเงินเดือนได้ไหมเดือนนี้
แล้วถ้าทายไม่ถูกคูณสองเปล่า
อ่ะได้
เอาป่ะถ้าทายไม่ถูกคูณสองนะ
อ่ะได้ อย่าขยับนะต้องอยู่อย่างนี้นะ
อ่ะเดี๋ยว
มีตัวเลือกไหมอ่ะกูรู้อะไรรู้ทำอะไร
<laughs> ทำอะไร
มึงจะร้อง
ว่า
โอ๊ย
ก็ถ้ามึงบีบมันก็เจ็บแหละ
ไม่บีบ
แล้วถ้ากูเงียบอ่ะ
ก็เอาเงินคุณสองไปเลยอ่ะลองนะ เห็นไหม บอกแล้วครับทุกคนเนี่ยแหละครับเพื่อน8 ปีเขารู้กัน เพื่อนแท้เป็นอย่างนี้
เราดังจริงด้วยแขนจริงนิ้วกูจะหลุดไอ้สัตว์
เห็นไหมล่ะบอกแล้วเชิญกลับบ้านได้เลยครับ และนี่คือห้องที่น้องเบฟเลือกได้นะครับชื่อห้องว่าห้องสก๊อตห้องนี้ง่ายมากเลยไม่มีอะไรมาก เบฟแค่ต้องดื่มสกอตให้หมด1ขวด
ฮะ
แค่เลย
แล้วก็ผ่านเลย
เป็นห้องที่ดีที่สุดเป็นห้องที่แบบไม่ต้องทำอะไรเลยห้องอื่นต้องทำนะบอกก่อนแต่ห้องนี้คือห้องที่แบบคือก็แค่ดื่มให้หมดอ่ะแล้วก็จบเลยแล้วก็ไปห้องสุดท้ายเลย
อ๋อ โอ้พอดีเลยครับทุกคนเมื่อกี้ผ่านห้องกิมมาต้องใช้ความจำเยอะ5 6 7 8 9เอ้ยของพี่ก็ครบนะ เครียดเครียดเลยเจออฟเครียดเลย
อ่ะดื่มให้หมดเลยครับดื่มสกอต100ซุปไก่สกัด 100% เพื่อเพิ่มสมาธิไม่หลุดโฟกัสพร้อมบำรุงสมองและร่างกายให้พร้อมรับกับทุกสถานการณ์ดื่มได้เลยครับ
โหได้เลยครับ
เต็มที่เลยครับ
โห
เป็นที่ชิวนะ
สดชื่น
ชิวนะ
ครับผมพร้อม
โอเคหลังจากนี้ก็ไปนั่งรอที่ห้องสุดท้ายได้ครับแต่บอกก่อนดีแล้วที่ได้ดื่มสกอตเพราะห้องสุดท้ายเนี่ยมันจะใช้สมาธิเยอะมากคือไม่ใช่แรง
ไม่ใช่แรง
แต่ว่า
ใช้ความคิดเยอะ
มากจะเป็นยังไงขอให้โชคดีแล้วกัน
เริ่มกลัวแล้ว
แต่ว่าถ้าเกิดเบฟเป็นคนเดียวที่เข้ารอบอะไรเงี้ยเอาเงินรางวัลไปเลย
อ๋อถ้าเกิดอีกสองคนไม่ผ่านคือผม
อีก3คนใช่ถ้าอีก3คนไม่ผ่านก็เรียบร้อย โชคดีครับเจอที่ห้องสุดท้าย และนี่คือห้องที่น้องฟ้าเลือกนะครับยินดีต้อนรับน้องฟ้าเข้าสู่ห้องเสียงใครนะ
เสียงใครนะ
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 ถูกต้อง
อย่างนี้เลย
ผ่านสำหรับห้องนี้นะครับน้องฟ้าจะได้ปิดตา
วีน
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
น่ากลัว อ๋อก็คือเสียงใครนะ
ใช่ครับ โอเค
ผิดด้านเปล่าพี่ชัย
โอเคผิดด้านเห็นไหมครับ
ไม่เห็นครับ
อันนี้กี่นิ้วครับ
สอง
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ รู้ได้ไงวะอ๋อตัว สำหรับห้องนี้นะครับง่ายมากเลยครับเดี๋ยวพี่เนี่ยจะให้คนเนี่ยมายืนข้างหลังน้องฟ้ากี่คนพี่ไม่รู้
อ่า
และคนเหล่านั้นเนี่ยเขาได้ทำการพูดประโยคประโยคนึงสิ่งที่ฟ้าต้องทำก็คือฟ้าต้องทายให้ได้ ว่ามีคนทั้งหมดกี่คนพูดประโยคนี้
เลยเหรอพี่
ใช่ครับเป็นประโยคประโยคนึงสั้นๆไม่ยาวแต่ว่าฟ้าเนี่ยต้องแบบโฟกัสหน่อยนะเพราะว่าฟ้ามีโอกาสแค่รอบเดียวเท่านั้นเป็นอะไรโอ้โต มันลั่นนึกว่าไอ้เบฟโอเคเข้าใจใช่ไหมครับ
ได้ ได้เข้าใจครับ
โอเคครับอ่ะเชิญ มาเลยครับ โอเคครับถ้าพร้อมแล้ว3 2 1พูดได้เลยครับ อนันเป็ดลงคลิป4วัน อังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ โอเคเชิญออกไปได้เลยครับ
ได้ยินพี่อิงอยู่ตรงนี้ แล้วก็พี่ฟ้า แล้วก็ไอ้โกะ พี่อิงพี่ฟ้าโกะ เฮ้ย แป๊บนึงนะพี่
ประโยคนี้ว่าอะไรครับ recap หน่อยประโยคเป็นไงบ้าง
ananped ลงคลิป4วันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์
คิดว่ามีใครบ้าง
มีพี่ฟ้ามีพี่อิงแน่นอนแล้วก็มีโกะแล้วมีผู้ชายตรงเนี้ย คนหนึ่ง
คิดว่าใคร
ใครวะ ใครวะพี่
ตอนนี้คือที่มั่นใจคือมี3แหละ
มีสาม
มีอิง
ใช่ใช่ใช่มีพี่อิง มีพี่ฟ้ามีโกะ มีผู้ชายคนนี้แล้วก็ตรงนู้น
แต่ไม่รู้ว่าใคร
ใช่
คิดว่ากี่คนครับ
ตรงนู้นหนูไม่มั่นใจว่ะแต่หนูเหมือนได้ยินอะ
แต่อะไรครับจะตอบกี่คนก็ได้ครับ
ครั้งเดียวครั้งเดียวอะพี่แบบ
ได้ครั้งเดียวครับ
สองครั้งได้ไหม
ได้ครั้งเดียวครับได้ครั้งเดียวครับทุกเกมในคลิปนี้เนี่ยทุกคนมีโอกาสแค่ครั้งเดียวเท่านั้นไม่มีโอกาสแก้ตัวเหมือนชีวิตเราครับชีวิตเราคนเดียวเกิดมาก็มีชีวิตเดียวไม่มีชีวิตที่สอง ฝากไว้ให้คิดพูดไปก่อนอยากเท
เดี๋ยวดราม่ามาแล้วนะมีพี่อิงมีพี่ฟ้า
ครับผม
มีโกะเฮ้ย พี่อยู่เหรอ
ไม่รู้อาจจะเป็นพี่ก็ได้
ananped ลงคลิป4วันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์
ananped ลงคลิป4วันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์
ananped ลงคลิป4วันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์
เห็นไหมได้
เอาจริงๆมันไม่ได้จริง
มันได้มันได้มันได้ลองเดี๋ยวลองเอาทุกเสียงนั้นมารวมเป็นมีกันนะ
ananped ลงคลิป4วันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์
ananped ลงคลิป4วันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์
ananped ลงคลิป4วันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ ananped ลงคลิป4วันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์
ๆเนี่ยยังรู้เลยว่าเป็นพี่เป็ดอะอ่ะหนูตอบเลยดีกว่า
โอเคตอบเลยครับ
หนูไม่ค่อยอยากฟังเท่าไหร่
โอเคครับผมตอบเลยครับ
ห้า
5คนเป็นคำตอบสุดท้ายไหมครับ
คำตอบสุดท้ายค่ะ
โอเคตอบ5นะครับ5เป็นคำตอบที่
ตรงนู้นหนูไม่มั่นใจว่าแต่หนูเหมือนได้ยินอะ
ทุกเกมในคลิปนี้เนี่ยทุกคนมีโอกาสแค่ครั้งเดียวเท่านั้นไม่มีโอกาสแก้ตัว ถูกต้องครับยินดีด้วยครับ
จริงเหรอ
วันนี้พูดหลังฟ้าเนี่ยถูกแล้วมีฟ้ามีอิงมีโก๊ะ
ใช่ไหม
มีแมนและก็มีวิวหลังจากนี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วย
ครับผม
ห้องต่อไปที่ฟ้าจะได้เข้าเนี่ยห้องนี้ถ้าเกิดฟ้าทำสำเร็จเนี่ย ห้องสุดท้ายซึ่งพี่บอกไปแล้วว่าห้องสุดท้ายเนี่ยคือห้องที่ฟ้าเนี่ยจะมีสิทธิ์รับเงิน 100,000 บาทมีสิทธิ์นะก็ เข้าประตูได้เลยครับ
หนูไม่ต้องไปก็ได้มั้งรับอยู่แล้วใครๆก็รู้ว่าเป็น
ก็แล้วแต่พี่ก็ไม่รู้ว่าห้องอื่นเป็นไงแต่ถ้าห้องมีฟ้าไปได้ห้องนั้นคนเดียวฟ้าก็เอาไปเลยแต่ถ้าไปกัน2คนก็ต้องแย่งชิงกันหน่อย
เอาเหรอ
ใช่แต่ถ้าห้องนั้นคือฟ้าเข้าไปแล้วมีฟ้าคนเดียวไม่มีใครไปห้องสุดท้ายได้ฟ้าก็ชนะเลยอ่ะขอเชิญได้เลยครับฟ้ายินดีด้วยเจอที่ห้องสุดท้าย และนี่คือห้องที่น้องออฟเลือกนะครับชื่อห้องว่าหน้าใครวะ
จะไปรู้ไหมล่ะพี่
<laughs> เดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวได้รู้สำหรับห้องนี้ง่ายมากเลยครับ
ครับ
เดี๋ยวพี่จะเปิดภาพภาพหนึ่งขึ้นมา
ครับ
ซึ่งในภาพนั้นเนี่ยจะมีอวัยวะส่วนต่างๆของหลายๆคน ประกอบรวมกันแล้วออฟเนี่ยต้องทายให้ได้ว่าในหน้านั้นเนี่ยมีอวัยวะของคนกี่คนและ
ฮะ
ของใครมั่งต้องทายให้ได้
ทั้งตัวปะ
แค่หัว
โอเคโอเคแค่หัวอาจจะได้อาจจะได้พร้อมครับจัดมา
พร้อมนะครับ มีสมาธิให้ดีเพราะมีเวลาแค่2นาทีในการตอบเท่านั้น
ได้ ผมกินสก๊อตมาแล้วได้
ในการดูโอเค 3 2 1ดูได้เลยครับ
ไอพี่เอามนุษย์ต่างดาวให้ผมดูปะเนี่ยใครวะ
อ่ะใบ ทุกอวัยวะ เป็นของคนในสตูเรา
หน้าโก๊ะหน้าต้องเป็นหน้าโก๊ะว่าเป็นคนเดียวที่หน้าอ้วน
โอเค หน้าโกะ
อะไรวะนั่นน่ะใครวะ ตา จมูกไฟฟ้าหรือเปล่าวะ
จมูกฟ้าตอนนี้ตอบหน้าโกะ
หน้าโก๊ะ
จมูกฟ้า
จมูกฟ้าปากแดงซะด้วยทาลิป
ถ้าเป็นลิฟต์ก็ต้องผู้หญิงหรือเปล่าผู้ชายในสตูเราไม่ค่อยมีใครทาลิป
ผมว่าไม่ใช่
อันนี้ช่วยวิเคราะห์
อันนี้ผมว่าเพราะว่าทรงปากใหญ่มากไม่ใช่ผู้หญิงอ่ะ
กูขยายได้
เอาเลยเหรอ ตาพี่เบ๊บ
ตาเบฟ
ใช่ตาพี่เบ๊บมันมีรอยมันอาจจะมีรอยสีแดงๆนิดนึงตาพี่เบ๊บปากใครวะ
สีจะเหงื่อ กี่ทีครับ
ปากพี่ออน
โอเค
ผมใครวะ คิ้วด้วยป่ะผมไม่โดนัท
10
ผมโดนัท
9
คิ้ว
8 7 6
อ่ะคิ้วอิงอ่ะมั่วเลยคิ้วอิง
5 4 3 2 1โอเคหมดเวลาครับ
อ่ะตามนั้น
ตอนนี้ออฟตอบนะครับบอกว่าโครงหน้าเนี่ยเป็นของโกะ
ใช่โครงหน้าโกะ
ตาเป็นของเบฟ
ใช่ตาพี่เบ๊บ
จมูกฟ้า
หมวกฟ้า
ปากออน คิ้วอิง ผม
ผม
โดนัท
โดนัทถูก 100%
เดี๋ยวค่อยๆแล้วกัน
โอเค
โครงหน้าก่อนของโกะ ถูกต้องครับ จมูกฟ้า ถูกต้องครับ
เอ้ ยถูกได้ไงวะ
มึงรู้ได้ไงมึงรู้ได้ไงวะ
ไม่รู้มันเนียนไง
ตาเบฟถูกต้องครับ
เฮ้ยถูกเหรอ
ปากออนชอบคิดว่าออนปะ
มันมีความเป็นปากมาด้าหน่อยไม่ยอมไอ้ถูกเหรอ
ถูกต้องครับ ผมไง
ผมโดนัท
ตอนนี้คิดโดนัทปะ
ก็โดนัทชอบไว้ทรงเนี้ยชอบไว้ทรงแบบตัดเอ้ยหรือกูวะ หรือผม
ถูกต้องครับผมของน้องออฟครับ
อ้าวพี่ไปเอาสกอตร้อยไปอีกเหรอ
ส่วนคิ้วเนี่ยไม่มีคิ้วคือคิ้วเป็นโกะเลย
อ๋อ
เกือบถูกแล้วแล้วกับว่าโอ้โหแต่ว่าคือที่ออฟสับสนเพราะว่าช่วงนี้ครับทุกคนช่วงเนี้ยไอโดแม่งไปดัดผมมาพอดีแล้วมันทรงคล้ายๆนี้มันเพิ่งมาเลยคิดแต่ก็เป็นน่าเสียดายครับที่น้องออฟไม่สามารถไปห้องสุดท้ายได้
ใช่ ทรงคล้ายๆใช่ใช่ทรงมันคล้ายๆกัน โอ้ยตายเพราะผมตัวเองกูจะบ้าโอ้ย
ใช่แต่ก็นั่นแหละครับทุกคนไม่ว่าจะได้เหตุผลอันใดแต่น้องออฟนะครับไม่สามารถไปสู่ห้องสุดท้ายได้ก็เดี๋ยวทำการ เอากระบะถล่มบ้านหลังนี้เลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องสุดท้ายของบ้านสมบัติครับห้องนี้มีชื่อว่าห้องทำลายมิตรภาพไม่ว่าก่อนหน้านี้คุณจะรักกันมากเพียงใดมีความสัมพันธ์ผูกพันกันมากเพียงใด มาห้องนี้ความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันจะพังทลายลงแน่นอนอย่างที่บอกไปครับว่าห้องนี้เนี่ยทุกคนจะมีสิทธิ์รับเงิน 100,000 บาทแต่เนื่องจากเข้ามา2คนเพราะฉะนั้นเงินรางวัลสูงสุดของแต่ละคนที่รับเนี่ยคือ 50,000 บาทมันจะหาร2และตรงหน้าของทุกคนนะครับนี่คือคนละ 50,000 บาทข้างหน้าเบฟ 50,000 ข้างหน้าฟ้า 50,000 บาทและตรงหน้าของทุกคนอีกจะมีกล่องอยู่กล่องหนึ่ง ห้องนี้ง่ายมากเลยครับ ทุกคนสามารถหยิบเงิน 50,000 บาทข้างหน้าของทุกคนเนี่ยเข้ากล่องที่อยู่ตรงหน้า เท่าไหร่ก็ได้หยิบได้เท่าไหร่เอาไปเลยหยิบ 50,000 ก็ไปเลย 50,000 หยิบ 1,000 ก็ไปเลย 5,000 ไม่หยิบเลยก็ไม่เอาไปเลย แต่กฎมีอยู่ข้อเดียวครับคนที่หยิบน้อยกว่าจะได้เงินไปคนเดียวคนที่หยิบมากกว่าจะไม่ได้ โอเคครับ ขออนุญาตนะครับ DIY หน่อย โอเคถ้าพร้อมแล้วทวดมีเวลา3นาทีในการหยิบเงินที่อยู่ตรงหน้าทุกคนนะครับถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เริ่มได้เลยครับ
ยากมาก แต่หนูว่าไม่น่า เกินหมื่น
ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยพอเดาได้ง่ายนะแต่พอเป็นฟ้าแบบค่อนข้างยากมากอะเพราะแบบเรื่องเงินกับฟ้านี่คือแบบ คิดไม่ออกเลย
พี่เบฟอะชอบรักพี่เป็ดเนี้ยเขาอาจจะแบบเอ้ยเอานิดนึงอะไรอย่างงี้พอฟ้าคิดว่าประมาณสัก2,000
หืม เกมนี้เป็นเกมที่แบบว่าแค่เลือกมันยังไม่พอมันเหมือนแบบมันต้องเล่นกับ ใจคนจริงๆต่อให้แบบรู้จักกันมาแต่ก็แบบ ไม่มั่นใจเลยฮะเรื่องพอเป็นเรื่องเงินอะ
ต่ำกว่า5,000คิดว่านะคิดว่าน่าจะประมาณ2,000นะ ขำๆอะไรประมาณนี้หนูคิดว่าเขาน่าจะแบบ ที่สุดแล้ว ของไม่โลภ
ฟ้าเนี่ยไม่น่าหยิบเยอะมากครับแต่ก็ตอบไม่ได้ว่ะจากที่เราแบบเราเหนื่อยมาทั้งวันแล้วอะมันคือแบบพูดยากครับ แต่ ไม่น่าเกินหมื่นหรอ เป็นไปได้วะ
แต่ เอาโอเคขออนุญาตเก็บเงินหน่อยนะครับ โอเคครับ โอเคนี่กระเป๋าเบฟนะครับกระเป๋าเบฟอยู่ฝั่งซ้าย กระเป๋าฟ้าอยู่ฝั่งขวา โอเค อู้พอๆกันโอเคครับก็เดี๋ยวเราจะมานับเงินกันนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยหยิบกันไปเท่าไหร่ กดบอกแล้วใครหยิบน้อยกว่าได้ไปนะใครหยิบเยอะกว่าก็คือศูนย์เลยนะ โอเคครับเริ่มจากนี่ครับ 1,000 2,000 3,000 4,000 ครับ 5,000 ครับ
พี่เบฟอะชอบรักพี่เป็ดเนี่ยเขาอาจจะแบบเอ้ยเอานิดนึงอะไรอย่างนี้พอ
ฟ้าเนี่ยไม่น่าหยิบเยอะมากครับแต่ก็ตอบไม่ได้ว่ะจากที่เราแบบเราเหนื่อยมาทั้งวันแล้วอะมันคือแบบพูดยากครับ
6,000ครับฟ้าได้ไปครับ ไอ้ฟ้าเอาน้อยจัง
ไม่ความสามารถไง
โอเคเดี๋ยวขอนับเบฟเดี๋ยวดูเบฟก่อนเบฟไปเท่าไหร่อันนี้คือของเบฟนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15เบฟจาก 50,000 เรื่องมา 15,000 โอเคแต่เบฟไม่ได้ฟ้านะครับหยิบมาได้1 2 3 4
ไม่หนูวัดความสามารถของหนู <laughs> ความสามารถในการแบบที่เล่นมา
คืออะไร คือหวังน้อยจังอะ
เอา เรา
แต่ไม่เป็นไรครับผมยินดีครับผม happy เพราะเงินรางวัลจาก100,000 เหลือ 5 บาทก็สำหรับบ้านสมบัตินี้นะครับฟ้านะครับเอาสมบัติไปเลยครับ 5,000 บาทจาก 100,000 บาทยินดีด้วยครับ
เอาไปทำบุญให้ไอ้บอยหน่อย
อ๋อไปซ่อมรถ
สักนิดนึง
ซ่อมบ่อยเหลือเกินตอนแรกเปิดมาเหวอเลยเบ๊บ แม่งหล่นเบ้าวะ
ไม่เว้ย
สไลด์เข้าไปใต้กล่องหรือเปล่า
หล่นเบ้าวะ
50,000หรือด้วยฟ้ามึงเอาแค่5,000หรอ
ไม่หนูแบบเฮ้ยความสามารถกูมันเท่าไหร่วะ หนูอย่างนี้เลยเออความสามารถกูมันเท่าไหร่วะ
ดีนะหยิบครับเผลอๆตอนแม่งจะไม่หยิบด้วย <laughs> แล้วก็อย่าลืมตัวช่วยอย่างนี้เลยครับสกอตร้อยซุปไก่สกัด 100% ย่อยง่ายดูดซึมได้ทันทีครับนี่ช่วยบำรุงสมองครับมีประโยชน์ต่อร่างกายดื่มแล้วโฟกัสมีสมาธิที่สำคัญครับอร่อยดื่มง่ายไม่คาวและยังมีอีกหลายรสชาติครับขอแนะนำเป็นตัวนี้เลยครับสกอตซุปไก่สกัดผสมถังเช่าตัวนี้ช่วยบำรุงขั้นกว่ามีส่วนผสมสมุนไพรจีน6ชนิดวันไหนใช้ร่างกายหนักๆต้องบำรุงขั้นกว่าผมขอแนะนำเป็นตัวนี้เลยครับและสุดท้ายสกอตซุปไก่สกัดผสมขิงและกระชายขาวเสริมภูมิคุ้มกันแบบคูณ3ไม่ป่วยง่ายจากซุปไก่ขิงกระชายขาวทั้งหมดนี้สามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศไทยนะครับก่อนจากกัน จัดอีกสักดอก จะได้มีสมาธิในการขับรถไปครับสกอตร้อยซุปไก่สกัดสกอตโนนหนึ่งแห่งประเทศไทยแถม สำหรับวันนี้ไม่เอามาจะลดกันไหนช่วงเวลาเพราะว่าลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับบุย